กะเพราแหนมเนื้อ มื้อนี้ไปตลาดไปเห็นแม่ค้าเพิ่นขายแหนมเนื้อค่ะ ก็คิดอยากกะเพราเนาะ ก็เลยสิลองเฮ็ดเบิ่งค่ะ โขลกพริกแดงจินดา พริกขี้หนูสวน แล้วก็กระเทียมใส่กันค่ะ ตำให้แตก เสร็จแล้วค่ะ เอาแค่นี้ก็พอ อันนี้เป็นแหนมเนื้อค่ะ ตั้งกระทะน้ำมันใส่ รอให้กระทะร้อนจักหน่อยค่ะ เอาพริกกระเทียมลงไปผัดให้หอม ผัดให้ส่งกลิ่นหอมเลยค่ะ ผัดไปจามไปพี่น้อง เอาแหนมเนื้อใส่ลงไปค่ะ เมื่อกี้ลองชิมแล้ว แซ่บค่ะพี่น้อง เปรี้ยวหน่อยๆ เนาะ แล้วก็มีกลิ่นหอม แต่ถ้าเราผัดกะเพรานี่ บ่ฮู้ว่าสิแซ่บคักส่ำใดเนาะ ผัดแหนมให้สุกเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ จนกว่าแหนมจะสุกดี ประมาณนี้ค่ะ พอแล้ว เอาน้ำใส่ลงไปเล็กน้อยค่ะ ก่อนที่จะเริ่มปรุง ปรุงรสด้วยน้ำปลาค่ะ ซอสหอย ใส่เล็กน้อยก็พอค่ะ เอากลิ่นหอมๆ แล้วก็เอาน้ำตาลทราย ตัดเค็มตัดเปรี้ยวค่ะ ใครบ่กินน้ำตาลก็เอาผงนัวหรือว่ารสดีก็ได้ค่ะ ใส่ลงไป เพื่อให้เกิดรสชาติกลมกล่อม ปิดท้ายด้วยกะเพราค่ะ แล้วก็ผัดกะเพราให้สุก เป็นอันเสร็จค่ะ ผัดกะเพราแหนมเนื้อ มื้อนี้ก็การันตีว่าแซ่บแซ่บพี่น้อง ไผเบิ่งแล้วคิดอยากลองเฮ็ดตามเลยค่ะ รับรองว่าบ่ผิดหวัง กินกับข้าวสวยหรือข้าวเหนียวก็แซ่บคือกันค่ะ กะเพราแหนมเนื้อกลิ่นหอมๆ รสนัวๆ พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ท้ายคลิปเบิ่งแล้ว ถ้ามักถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่เด้อพี่น้อง ขอบคุณ